สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะแบบ เล่าประสบการณ์ที่น่าอับอายที่สุด อี พี สองนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น่าอับอายที่สุดของผมนะครับเท่าที่ผมจำได้นั่นเองนะครับอยู่กับผม F Word Zero คนเดิม เพิ่มเติมคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ อ่ะ ผม แบบเอ่อมีเรื่องที่น่าอับอายที่สุดนะ ผมนั่นเคยแบบ เคย เรียกว่ายังไงอะแบบเคยขอเรียกว่า เอ่อไม่เอาไม่เอา เรียกว่า เอ่อประมาณว่า ผมนี่คือ แบบเรื่องแกล้งเพื่อนอีกแล้วอะผมนี่แบบ แกล้งเพื่อนได้ทุกวี่ทุกวันนั่นเองนะครับไม่มีเวลาที่จะแบบ มาทำงานนะ ทำแบบการบ้านนะเพราะว่าผมไม่อยากทำล้อเล่นนะครับทำดีครับ ต้องทำนะครับเพื่ออนาคตที่ดีของเรา แต่ก็อย่าหักโหมจะเกินไปนะครับเดี๋ยวก็จะเป็นแบบ มันแบบ เครียดจนเกินไปแล้วทำให้คุณอาจตายได้เพราะโรคเครียด จนเกินไปมาก โคตรเครียดมากเลยเองนะครับก็เออมานั้นนะครับ ผม ก็เรื่องที่น่าอับอายที่สุดของผมก็คือ ผมแบบ เพื่อนนี่แม่งลามกมากนะเพื่อนแบบ แบบผม แบบกำลังขี้อยู่ดีอะเพื่อนผมนี่แบบ มาเปิดนะฮะ แล้วแบบเด็กอยู่หลายคนเนี่ย ผมนี่รีบปิดเลยครับฮะนี่คือเรื่องน่าอับอายที่แบบ สั้นนะครับนี่ก็ยาวเป็นพิเศษยาว หนึ่งนาทีฮะยาวแค่หนึ่งนาทีฮะ แบบเกินหนึ่งนาทีนะครับ อาจจะทำเป็นชั่วโมงก็ได้ล้อเล่นนะครับไม่ทำหรอกครับนะ นะครับเอ่อ เอาเป็นว่า อี พี สองก็คงต้องจบลงฮะแล้ว อยากให้ทำต่อก็คอมเมนต์มาได้ถ้าไม่คอมเมนต์ผมก็จะทำต่อครับ ถึงแบบไม่มีใครดูผมก็จะทำนะครับเพราะว่ามันหนุกมากนะครับกับการทำวอลล็อกผมก็อยากเป็นนักแคสเกมนะครับแต่ผมไม่มีที่แบบไมค์อะ ที่สามารถพูดได้ชัดเจนนะฮะผมเห็นหลายคน นักแคสเกมหลายคนที่ไม่มีไมค์แล้ว พูดไม่ชัดนะครับขอไอแป๊บหนึ่งนะครับ กลับมารับ ขอ อภัยในเสียงไอของผมเมื่อกี้ด้วยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับโอ้โหสามนาทีแล้วเหรอ โอ้ เป็นไงล่ะ บายสวัสดีครับ